ผมเข้าสู่บทสุดท้ายของหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็คือเรื่องของเทคโนโลยีอวกาศ นี่ <laughs> ซึ่งเรื่องนี้เราจะ นี่ตามเนื้อหามันมีสี่บทย่อยเนาะโอเคนะครับเรื่องแรกคือการกล้องกล้องโทรทัศน์ต่อไปคือเรื่องดาวเทียมเนาะแล้วก็เกี่ยวกับการขนส่งแล้วก็การโคจร เรื่องที่สามคือระบบขนส่งอวกาศ เรื่องที่สี่คือการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีอวกาศโอเคงั้นเรามาเริ่มจากเรื่องแรกอย่าให้เสียเวลาเริ่มจากเรื่องของกล้องโทรทัศน์ครับผม ปะดากล้องโทรทัศน์กล้องโทรทัศน์น้องๆแต่ละคนพี่เชื่อว่าน่าจะรู้จักกล้องโทรทัศน์กันอยู่แล้วเนาะ โอเคทีนี้เราจะมารู้จักกันให้รู้จักมันให้ดีกว่าเดิมทีนี้กล้องโทรทัศน์ทำอะไรกล้องโทรทัศน์ช่วยให้เรามองเห็นวัตถุได้ใหญ่และชัดเจนกว่ามองด้วยตาเปล่า กว่าการมองด้วยตาเปล่าแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่น้องต้อง จำไว้เกี่ยวกับกล้องโทรทัศน์ครับก็คือ มันเน้นการรวมแสง มากกว่าการขยายภาพนะครับอ่ะการรวมแสงคืออะไรคืออย่างนี้ครับนี่คือตาน้อง ปึ๊บ และนี่ก็คือดาวถูกไหม น้องเห็นดาว จางๆนึกออกปะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าตาน้องอ่ะมีรูม่านตาที่ไม่ใหญ่เท่าไหร่ถูกไหมครับทำให้แสงเนี่ยตกกระทบตาน้องได้เล็กนิดเดียวได้น้อยถูกไหมฮะแต่ถ้าเรามีกล้องโทรทัศน์ที่หน้ากว้างสัก สักสักครึ่งไม้ทัดเงี้ย แล้วน้องส่องแล้วส่องดาวเนี่ย สมมติว่า อันนี้มีอ่ามีแสงเข้ามาแค่หนึ่งเส้นเนี่ย ถ้ากล้องเข้ากล้องโทรทัศน์เนี่ยก็จะได้ประมาณสักสี่สัก กี่เส้นเดียวสัก เกินสิบเส้นนะฮะก็คือได้มาได้มาเยอะมาก นึกออกไหมได้จำนวนได้ได้แสงมาเยอะกว่าที่ได้จากตาเราเยอะมากผลที่ได้ก็คือทำให้เราจะเห็นดาวนั้นนะสว่างขึ้นถูกไหมครับโอเคนะแล้วก็ก็จะมีนอกจากสว่างขึ้นแล้วกล้องโทรทัศน์ก็ยังขยายภาพด้วยก็คือทำให้มันใหญ่ขึ้นนั่นเองก็คือเห็นได้ชัดขึ้นถูกไหมแต่ว่า อย่างก็คือพี่ต้องย้ำอีกครั้งนึงนะครับว่ามันเน้นการรวมแสงมากกว่า การขยายภาพเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าบางทีเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขามีดิจิตอลแล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นพูดง่ายคือเอาให้มันสว่างไว้ก่อนอะที่เหลือค่อยไป crop เอาก็ได้ถูกไหมครับแต่ก่อนอื่นเลยต้องสว่างถูกป่ะฮะเพราะว่าถ้าไม่สว่างปุ๊บเราส่องดาวไปถ้าเราเห็นดาวทึมๆมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรถูกไหมครับโอเควันนี้เนาะเน้นการคือสรุปก็คือเน้นทั้งสองอย่างแหละทั้งการรวมแสงและการขยายภาพเนาะเพียงแต่ว่าเน้นการรวมแสงมากกว่านะครับโอเค ทีนี้กล้องโทรทัศน์มีอยู่สามแบบ แบบแรกคือแบบหักเหแสง refraction refracting ครับ refracting telescope ทีนี้กล้องโทรทัศน์แบบหักเหแสงนะครับเป็นกล้องโทรทัศน์เรียกว่าเป็นกล้องโทรทัศน์พื้นฐานก็ก็ได้เป็นกล้องโทรทัศน์ชนิดแรกที่มีการคิดค้นขึ้นมาบนโลกนี้เนาะโดยประวัติของมันเนี่ยคือ Hans Lippershey ในปี หนึ่งหกศูนย์แปด เนี่ยเขาเจอเขาว่าถ้าเอาเลนส์นูนสองอันมาวางเรียงกันเนี่ย เลนส์นูนหนึ่งกับเลนส์นูนสองเอามาวางข้างๆกัน เอ้ยเอามาวางต่อกันเนี่ยครับแล้วปรับระยะให้มันเหมาะสมเนี่ยจะสามารถขยายภาพได้โอเคกาลิเลโอครับก็เลยเอาเทคนิคนี้มาส่องดาวนะครับผมแล้วก็ เขากาลิเลโอเนี่ยประดิษฐ์ออกมาได้ ความคมชัดประมาณเอ้ยกำลังขยายประมาณสามสิบเท่า สามสิบเท่าเนาะ โอเคครับผม ซึ่งก็สมัยนั้นก็ยังมัวๆอยู่แล้วก็พอยังดูรู้เรื่องเนาะโอเคครับ ทีนี้ หลักการของกล้องโทรทัศน์ประเภทนี้ก็คือมีเลนส์อย่างต่ำสองชิ้นครับ โอเคชิ้นแรกทำหน้าที่รวมแสง ชิ้นแรกเป็นเลนส์นูนหน้ากล้อง ทำหน้าที่รวมแสง มาที่โฟกัส นะครับผมต่อไปเลนส์ชิ้นที่สองจะวางต่อมาจากระยะโฟกัสเพื่อขยายภาพ ยังไงมาดูกัน นี่เห็นป่ะ คือเลนส์ชิ้นแรกนะครับมันจะเป็นเลนส์ที่ใหญ่ถามว่าทำไมต้องใหญ่ก็อย่างที่พี่บอกครับว่ามันต้องการรวมแสงให้ได้เยอะถูกไหมเพราะฉะนั้นต้องมีหน้ากว้างๆจะได้มีแสงตกกระทบไปเยอะนั่นเองหลังจากนั้นนะครับมันก็จะรวมแสงไปฟืบ มาตัดกันที่จุดโฟกัสถูกไหมหลังจากนั้นก็จะแล้วคราวนี้แสงที่แสงเนี่ยตอนแรกเป็นแสงลู่เข้าถูกไหมครับ เป็นแสงลู่เข้า จนพอตัดจุดโฟกัสปุ๊บมันก็กลายเป็นแสงลู่ออกถูกไหม เขาก็เอาเลนส์นูนอีกอันหนึ่งเนี่ยครับมาวางเพื่อเปลี่ยนแสงลู่ออกเนี่ยให้กลายเป็นแสงขนานเข้าตาคนคนจะได้ดูดูไอ้คนคนตาคนจะได้รับได้สะดวกสะดวกเนาะโอเคนะทีนี้น้องสังเกตนิดนึง ระยะนี้เท่ากับระยะโฟกัสของเลนส์ใกล้วัตถุถูกไหมเพราะว่าจากขนานมาเป็น มาเป็นจุดและจากจุดกับเป็นขนานคีก็เป็นระยะโฟกัสของเลนส์ใกล้ตาเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าพี่สมมติให้ระยะโฟกัสของเลนส์ใกล้ตาเนี่ยเท่ากับ F เล็ก ระยะโฟกัสของเลนส์ใกล้วัตถุเท่ากับ F ใหญ่เนี่ย ความยาวกล้องโดยโดยประมาณเนี่ยครับ length ก็คือความยาวกล้องนะ ก็จะเท่ากับ F ใหญ่บวก F เล็กพอดีไง ก็คือเท่ากับ ก็คือเป็น minimum อะครับพูดง่ายๆว่าเป็นความยาวอย่างต่ำของเลนส์ใกล้ของ อ่าโทษครับความยาวอย่างต่ำเนี่ยครับก็คือเป็นระยะระยะโฟกัสของเลนส์ใกล้วัตถุบวกกับระยะโฟกัสของเลนส์ใกล้ตาทำไมพี่ใช้คำว่าอย่างต่ำเพราะบางทีเขาอาจจะติดเลนส์เสริมบางทีเขาอาจจะเหมือนกับว่าปรับกระบอกให้มันยาวปรับปรับเป็นครอบขึ้นมากันน้องน่าจะเคยเห็นเนาะอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งความจริงแล้วมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆครับเอาเป็นว่าเข้าใจคร่าวๆว่าระยะมันเนี่ย เท่ากับเท่ากับเลยก็ได้อะ ก็คืออย่างต่ำต้องเท่ากับเลนส์ใกล้วัตถุ ระยะโฟกัสของเลนส์ใกล้วัตถุบวกกับระยะโฟกัสของเลนส์ใกล้ตาประมาณนี้เนาะโอเคครับ ทีนี้นอกจาก เลนส์เลนส์บางประเภทนะครับความจริงแล้วส่วนใหญ่ไม่มันก็ไม่ถึงกับเป็น เอ่ออะไรนะ เลนส์พวกเลนส์เลนส์เลนส์เนี่ยครับมีความมีความสามารถพิเศษเลนส์ที่เขาใช้ความสามารถพิเศษคือตกแต่งภาพครับ เพื่อแก้ความคลาดสีความคลาดสีคืออะไรคืออ่าแสงแสงสีสีน้ำเงินสีแดงสี ม่วงอะไรพวกนี้ครับ มีดัชนีหักเหไม่เท่ากันถูกไหม ถ้าเกิดว่าเราใช้เลนส์ถ้าเกิดว่าเราเราใช้เลนส์ธรรมดา ถ้าเราใช้เลนส์ธรรมดาเนี่ย แสงที่เข้ามาเนี่ยครับก็จะหักเห ถูกไหมแต่มันจะหักเหไม่เท่ากันนะดิ นึกออกปะ นึกออกไหมเคยเรียนเคยเคยเรียนเคยเรียนเรื่องนี้เนาะคือแสงหักเหไม่เท่ากันครับสิ่งและผลที่ได้นะครับมันทำให้ขอบภาพเนี่ยเป็นรุ้งเป็นรุ้งรุ้งเนาะนะครับผมซึ่งก็จะเป็นเป็นปัญหาของของกล้องโทรทัศน์ยุคโบราณโบราณเนาะแต่ว่ายุคสมัยใหม่เนี่ยเขาเขาเหมือนกับว่าเขาใช้เลนส์พิเศษที่มันแก้เรื่องพวกนี้ได้นะครับโอเค ซึ่งอ๋ออ๋อซึ่งการโทษครับ พูดข่าวนิดนึง อ่าเขาบางบางเจ้าเนี่ยเขาก็ใช้เลนส์เนี่ยฮะใช้เลนส์ตัวเลนส์เนี่ยในการแก้เนาะแต่ว่าการที่ตั้งกล้องโทรทัศน์อย่างเงี้ยครับมีข้อดีตรงที่ว่า ตรงเนี้ยฮะ แสงพวกนี้มันหักเหออกตาม อ่าตามตามดัชนีหักเหของมันถูกไหม พอมันสมมติว่าอ่าพี่เอาเป็นสองเส้นง่ายๆกันเป็นเส้นสีน้ำเงินนี้ กับเส้นสีแดงนี่ ถูกไหม อ่าแต่คราวนี้ครับพอมันไปพอมันไปพอมันตัดพอมันตัดไปข้างหลังเนี่ยครับ จะเห็นคือพอมันพอมันตัดตัดพอมันไปเจอกับเลนส์นูนเนี่ยครับสิ่งที่ได้เนี่ยเอ้ยไปเจอกับเลนส์นูนอีกตัวที่ทำหน้าที่เปลี่ยนแสงเปลี่ยนแสงไอ้นี้ครับให้กลายเป็นแสงขนาดเนี่ยมันจะปรับให้ไอแสงที่หักเหฉีกออกจากกันเนี่ยกลับมาซ้อนกันอยู่ที่เดิมเพราะฉะนั้นการเป็นเลนส์สองตัวก็เลยช่วยในเรื่องนี้เนาะ โอเคฮะโอเคจำไปแล้วกันว่าเลนส์สองตัวเนี่ยช่วยนะครับในเรื่องการแก้ความคลาดสีนะครับโอเค ทีนี้ขนาดจะค่อนข้างยาวครับทำไมยาวก็อย่างที่พี่บอกว่ามันต้องมีโฟกัสสองอันบวกกันถูกไหมแล้วแต่แต่ละอันเนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะครับก็คือ บ้องบ้องพวกบ้องบ้องแพงๆก็ ก็ขนาดขนาดสองสองเมตรอะไรเงี้ยครับนึกออกไหมโอเคนะฮะ แล้วก็แต่ว่าข้อดีคือให้ภาพคมชัดครับคมชัดเพราะว่าเขาแก้ค่าสีแล้วไงถูกไหมและอย่างนึงคือมันจะสว่างนั่นเองโอเคนะฮะทีนี้อันนี้ต้องจำครับ magnify magnifying power แปลว่าภาษาไทยว่ากำลังขยาย เท่ากับ F วัตถุ object หาร F I คือเขาจะเรียกเลนส์ชิ้นแรกว่าเลนส์ใกล้วัตถุเนาะเพราะว่ามันเป็นเลนส์ที่เจาะไปหา ไปหาสิ่งที่เราจะส่องเนาะโอเคครับ มานี่ครับ จะเห็นได้ว่ามันหารกันอยู่นะมันหารกันนะครับไม่ได้คูณกันนะโอเคนะไม่มันไม่เหมือนไอ้นี่มันไม่เหมือนกล้องกล้องจุลทรรศน์เนาะโอเค จำครับ จำสูตรนี้ไปเลยโอเคครับผม ต่อไปเข้าเรื่องกล้องโทรทัศน์แบบสะท้อนแสงฮะ reflecting telescope ออกแบบครับแล้วก็พยายามสร้างโดยเจมส์เกรกอรี น่าจะเคยได้ยินชื่อนี้กันเนาะ ในปีหนึ่งหกหกสามแต่ว่า มันต้องใช้กระจกเบาที่คุณภาพดีครับซึ่งยุคสมัยนั้นนะฮะยังหาคนทำไม่ได้ไม่ใช่สมัยนั้นนะเขาเขาเองครับหาคนทำไม่ได้ เขาก็เลยไม่ได้ทำมาจริงจังเขาแค่ออกแบบเฉยๆจนกระทั่งเซอร์ไอแซคนิวตันเนี่ยครับไปพัฒนาต่อแล้วก็มาหามาหาคนทำดูเนาะครับผมจนสุดท้ายเซอร์ เครดิตของ เครดิตของกล้องตัวนี้ครับก็เลยตกไปที่เซอร์ไอแซคนิวตันเนาะโอเคว่าเซอร์ไอแซคนิวตันเนี่ยเป็นคนสร้างนะครับโอเคครับผม การทำงานนะครับก็คือแสงจะผ่านเข้าผ่านหน้ากล้อง เข้าสู่กระจกเว้าอ่า ต่างกันนะ ในไอแบบหักเหแสงเนี่ยเข้าเลนส์นูนนะอันนี้เข้ากระจกเว้าครับผมที่ติดไว้ท้ายกล้องซึ่งจะรวมแสงและสะท้อนออกสู่เลนส์ใกล้ตาที่ติดไว้ข้างๆ อ่า มาดูรูปกันดีกว่าพูดไปเดี๋ยวยังงงเปล่าๆฟึบเป็นอย่างนี้ เห็นป่ะข้างหน้านี้ไม่มีอะไรนะเป็นบ้องเปล่าๆเข้ามาปุ๊บก็จะไปเจอกระจกเว้าข้างในซึ่งจะรวมแสง แล้วคราวนี้จะไปชนกระจกอีกอันหนึ่งซึ่งเป็นเป็นเป็นกระจกเงาราบธรรมดาครับมีหน้าที่เปลี่ยนแสงให้ออกไปสู่ข้างบนเฉยๆให้ให้ออกไปสู่ข้างนึกออกไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดอ่าน้องนึกภาพเทียบกับอันนี้ อันนี้ครับคือ แบบหักเหแสงถูกไหมแสงมันก็ออกทางตูดกล้องปกติถูกป่ะแต่อันนี้ที่ตูดกล้องมีกระจกติดอยู่ไงเพราะฉะนั้นแสงจะไม่ออกทางตูดกล้องแล้วแล้วจะให้คนเราโงหัวมาดูตรงนี้ก็ไกลอยู่ถูกไหมเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเปลี่ยนแสงออกไปให้มันไปดูไปดูข้างๆแทนเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกกล้องโทรทัศน์ที่ดูข้างๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเนี้ยครับ พวกกล้องโทรทัศน์แบบหักแบบสะท้อนแสงเนาะโอเค ทีนี้ ข้อดีของมันคืออะไรเอ่ย ลองดูข้อนี้นะ อันนี้ครับจุดโฟกัสเนี่ยต้องต่อกันพอดีถูกไหม สังเกตนะคือจุดโฟกัสของเลนส์ชิ้นแรกกับชิ้นที่สองเนี่ยต้องอยู่ที่จุดเดียวกันถูกไหมมันเลยทำให้ระยะมันยาวอันนี้ก็เหมือนกันครับคือจุดโฟกัสของกระจกกับเลนส์ตาเนี่ยต้องต่อกันคือตรงนี้ไง ตรงนี้คือจุดต่อกันระหว่างโฟกัสของกระจกกับเลนส์ตาแต่ว่าข้อดีของมันคืออะไรข้อดีของมันคือการที่มันเนี่ยสามารถหักเหมือนกับว่าลดลด อ่าเรียกว่าอะไรนะ ลดความ ลดความแบบ ลดขนาดกล้องได้ฮะทำให้กล้องมันสั้นป้อมลงเพราะว่าพอสะท้อนปุ๊บเนี่ย ระยะทางที่แสงเคลื่อนที่ก็มีมากขึ้นนั่นเอง อ่าประมาณนี้เนาะโอเคครับผม ทีนี้แป๊บนึงนะหาโพยก่อน ปุ๊บข้อดีครับมันก็เลยสั้นกว่ากล้องหักเหแสงครับ แต่ภาพก็ไม่คมชัดเพราะอะไรเพราะมันมีเลนส์แค่ตัวเดียว มันเลยมีการคลาดสี โอเคนะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ คนนี้ก็นิยมใช้อันนี้แบบนี้กันมากกันเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามัน อ่ามันเรียกว่ามัน คนนิยมใช้แบบนี้กันครับเพราะว่ามันขนาดสั้นกว่าเนาะพกพาง่ายแล้วก็ใช้ง่ายกว่านะครับโอเคสุดท้าย มันก็เลยมีคนประดิษฐ์กล้องแบบผสมมาครับภาษาอังกฤษเรียกว่า Catadioptric Telescope โดยมันจะผสมข้อดีของหักเหซึ่งก็คือสั้นและสะท้อนสะท้อนคือชัดหักเหคือสั้นถูกไหมเขาก็มาผสมกันได้ทั้งสั้นทั้งชัดนะโดยคนคิดค้นเนี่ยครับคือชมิด แคสซิเกรน นะชมิดแคสซิเกรนนะหักเหคือ สั้นอันนี้คือชัด โอเค สิ่งที่ได้ออกมานะครับ เอ็นโทษโทษไปไปทีละขั้นเนาะหลักการนะครับก็คือใช้กระจกรวมแสงเหมือนกล้องสะท้อนแสงครับเพื่อให้มันสั้นไง ใช้กระจกรวมแสงเหมือนกล้องสะท้อนแสงเพื่อให้มันสั้นแต่ที่หน้ากล้องจะติดเลนส์ที่ทำหน้าที่ปรับแก้ภาพฮะไว้ให้อ่า นี่นะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป็นอย่างนี้ นี่เห็นปะคือก่อนเข้ากล้องเนี่ยฮะมีเลนส์ปรับแก้ภาพอันนึงก่อน โอเคนะครับซึ่งเลนส์ปรับแก้ภาพเนี่ยก็จะทำก็จะตัดเรื่องการคาดสีออกไปถูกไหมหลังจากนั้นพอสะท้อนกระจกปุ๊บก็ไปสะท้อนกระจกองค์นี้ก็จะทำหน้าที่รวมแสงแล้วก็รวมแสงอีกรอบ แล้วก็ไปสู่เลนส์ตาซึ่งน้องเห็นว่ามีกระจกสองอัน อ่าเพราะฉะนั้นก็จะ <coughs> อ่าถามว่ากระจกอันนี้มีมีหน้าที่อะไรกระจกอันนี้ครับ ไม่ได้มีหน้าที่ในการรวมแสงนะโอเคนะครับกระจกอันนี้ครับอ่าเรียกได้ว่ามีหน้าที่ในการตั้งให้ภาพมันไปออกข้างหลังแทนที่จะมาออกแทนที่จะกลับไปข้างนอกทีนี้น้องก็สงสัยเอ๊ะแล้วทำไมไม่ไปติดข้างๆถูกไหมทำไมเราไม่ทำเหมือนกล้องโทรทัศน์แบบสะท้อนแสงล่ะ ที่ไปติดที่ไปติดข้างๆ ก็เพราะว่าอย่างนี้ครับ กระบอกมันใหญ่มากครับจึงไม่สะดวกกับการติดไว้ติดที่มองไว้ข้างๆเนาะจึงมักติดกระจกทุติยภูมิไว้เพื่อสะท้อนแสงออกมาที่ท้ายกล้องนะฮะ โอเค ก็สรุปได้ออกมาได้ได้เป็นกล้องที่สั้นแต่คมชัด นะโอเคนะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมีการประยุกต์กล้องชมิดแบบไอ้กล้องโทรทัศน์ชมิดแคสซิแกรนเนี่ยไปหลายทางมากเนาะบางทีเนี่ยเขากระจกกระจกทุติยภูมิพวกนี้ก็มีหน้าที่มากกว่าการแค่สะท้อนแสงเขาอาจจะเอามาเป็นรวมแสงก็ได้เนาะเอ้ยเขาอาจจะ เอาหน้าที่มันมาช่วยขยายด้วยก็ได้นะครับเช่นเดียวกันคือเลนส์เนี่ยครับก็ประยุกต์ได้หลายทางเช่นเดียวกันครับผมแต่ว่าเอาพื้นฐานประมาณนี้ครับโอเคนะ โอเค ทีนี้ ที่บอกว่าใหญ่มันใหญ่แค่ไหน ก็จะมามีรูปนี้ฮะปรึบรูปจากสสวทนะครับคือกล้องแบบชมิดที่ยุโรป European Southern Observatory พี่จำไม่ผิด จะอยู่แถวสเปนแต่พี่ไม่ชัวร์โอเคไม่เป็นไรนี่คือคน เห็นคนปะ ได้เงาคนไว้ นี่คือคนคนหนึ่ง นี่คือกล้อง ขนาดต่างกันประมาณปุ๊บหนึ่งสองสามสี่ห้าเอ้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดยาวประมาณเจ็ดครึ่งคนพอดีนะครับผมซึ่งก็คือเออนั่นแหละใหญ่มากจน ไม่รู้ไม่รู้จะติดไว้ด้านข้างทำไมอ่ะก็ก็คือถ้าติดไว้ด้านข้างต้องหาคนปีนปีนขึ้นไปดูถูกไหมเพราะฉะนั้นติดไว้ด้านล่างดีกว่าครับผมโอเคก็เลยประมาณนี้เนาะแต่ก็ ถ้าถ้าถ้าบางอัน บางบางพวกในศูนย์ศูนย์ดูดาวพวกนี้เขาก็ใช้พวกเซ็นเซอร์รับไปเลยเนาะจะได้ไม่มีปัญหาเนาะครับแล้วก็พวกไอ้กล้องชมิดนี่แหละครับที่เขาใช้กันเยอะเนาะแล้วก็ส่วนใหญ่นะฮะกล้องในพวก กล้องในพวกสถาบันดาราศาสตร์หรือว่ากล้องพวกกล้องในพวกหอดูดาวทั้งหลายเนี่ยก็มักจะเป็นพวกชมิดนะครับเพราะว่ามันอย่างที่พี่บอกคือมันสั้นแล้วก็ภาพคมชัดกว่านะครับก็เลย ดีกว่านั่นเอง โอเคทีนี้โอเคครับจบเรื่องกล้องโทรทัศน์สามประเภทไว้เดี๋ยวเทปต่อไปเอ้ยแต่ว่ายังไม่จบกับกล้องโทรทัศน์นะครับเดี๋ยวตอนมาต้องมาคุยเรื่องฐานกล้องกันต่อโอเคครับผม
ดูความรู้วนานิดเราจะติดใจนะคะ
มีอะไรเท่ากัน มีอะไรเหมือนกัน
น
เลขี่ ฐาน ถ้าเลขฐานเหมือนกันเลข
อ๋อแล้วก็อย่าลืมไปโหลดแอป Nestle School นะคะ